เวทนาในพระพุทธศาสนา คือความรู้สึก มาฟังกันนะคะ
ท่านอาจารย์คะ เคยได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องของเวทนาค่ะ ว่าท่านอาจารย์ถามตอนนั้นนะคะว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วก็แบบเหมือนสุวิชาก็เข้าใจว่าแบบก็ความรู้สึกนั่นแหละสำคัญที่สุดในชีวิตท่านอาจารย์บอกอย่างนั้นนะคะ ท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยสิคะ
ค่ะ เวทนาคืออะไรคะ
ความรู้สึกค่ะ
เพราะฉะนั้นเวทนากับความรู้สึกเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นจะพูดว่าความรู้สึกก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอคุณกรกิจคุณชื่อเวทนาคุณกรกิจตอบได้มี5อย่าง
สำคัญ
แต่พอพูดถึงความรู้สึกไม่รู้
อืม
เห็นไหมคะ ภาษา ซึ่งเราใช้ด้วยความไม่รู้ พูดคำที่ไม่รู้จัก หรือว่าไม่ว่าพูดคำไหนเรารู้จักคำนั้นคืออะไร ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นพุทธะ
ค่ะ
โดยไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คนที่เห็นถูกเข้าใจถูกตามพระองค์เป็นอนุพุทธะ
ค่ะ
รู้ตาม ไม่ใช่ไปรู้ขึ้นมาเองได้ ไม่ใช่บำเพ็ญบารมีมาถึงการที่จะตรัสรู้ด้วยตัวเอง เห็นไหมคะทุกคำเนี่ยพูดทำไมถ้าไม่เข้าใจ
ค่ะ
พูดก็ผิดผิดแล้วไม่รู้ว่าอะไร ถ้าไม่รู้ก็ต้องผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ จึงมีอรรถะมีพยัญชนะ เป็นอีกภาษาหนึ่ง แม้แต่คนในภาษานั้นก็ต้องเข้าใจ ถ้าเขาไม่ได้ฟังคำของพระเจ้าเขาพูดคำนั้นจริง แต่เขาก็ไม่รู้ก็ยังคงเป็นเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึก เราก็พูดด้วยความรู้สึก พอได้อะไรมาก็โอ๊ยดีใจ
ค่ะ
ชอบมากหรือชอบน้อย
ค่ะ
พอเจ็บไข้ได้ป่วยก็ออกไม่สบายเลย พอมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็เสียใจ
ค่ะ
หารู้ไหมว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ต้องเรียกก็ได้ แต่ถ้าจะเรียกจะใช้ภาษาอะไร คนที่เขาพูดภาษามัคคทีเขาไม่ได้พูดคำว่า เสียใจดีใจหรอก เขาพูดว่า โทมนัสโสมนัส เห็นไหมคะ เราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อมันก็คือไอ้ตัวนี้แหละ
ค่ะ
แต่ภาษานี้จะว่ายังไงมันก็หมายความถึงลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นภาษาไม่สำคัญเท่ากับความเข้าใจ ไม่ใช่เวทนาบอกได้เลย5อย่าง พอความรู้สึกเอ๊ะมีอะไรบ้างไม่รู้ และอย่างนั้นมันจะเป็นความเข้าใจเลย
อืม ค่ะ ท่านอาจารย์คะ ก็พอเข้าใจ หน่อยอะค่ะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าแบบชอบไม่ชอบแบบไม่ชอบอะค่ะไม่ชอบกับไม่สบายใจอะค่ะ
ค่ะ
ก็ supitcha ก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะอันนี้ค่ะไม่ชอบค่ะ
คุณ supitcha อยากได้อะไรคะ
อยาก อะไร อืม อยาก พอดียังไม่ได้อยากได้อะไรเลยนึกไม่ออกเดี๋ยวนะคะอาจารย์
อยากได้เสื้อสวยๆไหมคะ
ค่ะอยากได้เสื้อสวยๆค่ะ
เห็นไม่ยากเลยอ่ะอยากได้ไปหมดเลยอ่ะพอถามว่าอยากได้อะไรตอบไม่ถูกได้ไงอยากได้หมดเลย
ค่ะ
อยากได้อร่อยไหม
อยากได้อร่อยค่ะ
อยากได้ยินเสียงเพราะๆไหม
อยากได้ยินเสียงเพราะๆค่ะ
อยากได้กลิ่นหอมๆไหม
อยากได้กลิ่นหอมๆค่ะ
ปัญญาไหม
อยากได้ปัญญาด้วยค่ะ
อยากทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอได้กลิ่นหอมแล้วรู้สึกยังไงคะ
ได้กลิ่นหอมก็รู้สึก ดีพอใจ
เพราะฉะนั้นชอบที่จะมีความรู้สึกดีเท่านั้นใช่ไหม
นี่ไงสำคัญตรงนี้อะค่ะ ค่ะ อืม
แสวง
ชอบ
ไงคะ
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยากจะได้ไหมล่ะ
อืม ไม่อยาก
แสวงไหมล่ะเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีติดข้องพอใจที่สุดคือได้มาเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้สึกเป็นสุข
ค่ะ
แค่นี้ก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะ
ค่ะ ละเอียดจริงๆค่ะท่านอาจารย์
ไม่อย่างนั้นเรียนชื่อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเราแน่ๆ
แต่ไม่มี
เพราะได้ยินแต่ตัวจริงๆซึ่งไม่ใช่เรากำลังเกิดดับได้ไม่รู้เลย
ค่ะ
จนกว่าจะเข้าใจ
อย่างเวทนาที่เกิดกับจิตเห็นนะคะท่านอาจารย์ ก็ได้ในสิ่งที่น่าพอใจ แล้วก็พอใจในสิ่งที่ได้ด้วย
ค่ะแต่เห็น
เห็นไม่ใช่เวทนาค่ะไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ใช่สิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ใช่ขณะที่ได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่เป็นขณะที่เห็น
ค่ะใช่ค่ะ
คุณก็ต้องแยกละเอียดยิบเลยจึงจะไม่มีเรา
ค่ะ
แยกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความรู้สึกก็ไม่ใช่จิต
ค่ะ
ไม่ใช่จำ
แต่ความรู้สึกก็เกิดกับจิตทุกประเภทด้วย
ค่ะไม่เกิดกับจิตได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
และไม่รู้สึกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ก็ความเป็นอนัตตา
ค่ะ
บังคับบัญชาไม่ได้